ในปี2024ที่ผ่านมาดูเหมือนว่า Ubisoft จะกลายเป็นบริษัทเกมที่มีแท็กแฟนแและตัวเองต้องหนักอกหนักใจมากที่สุดแห่งปีเพราะดราม่ามาแบบไม่หยุดทั้งเรื่องของเกมเลื่อนเกมล่มและปัญหามากมายภายในบริษัทจนดิ่งล่วงลงเหวแถมยังโดนฟ้องศาลอีกตั้งหากเรียกได้ว่าแต่ละเรื่องที่เกิดขึ้นทาให้ชื่อเสียงของ Ubisoft ย่าแย่จนแฟนฟถึงขั้นหมดศรัทธาไปตามกันและในวันนี้พวกเราก็ทําสรุปทุกประเด็นที่เกิดขึ้นตอลอดทั้งปีแบบเข้าใจได้ง่ายและย่อยไม่ให้ครบจบในคลิปเดียวว่าตั้งแต่ต้น มันเกิดอะไรขึ้นกันบ้างถ้าหาทุกคนพร้อมกันแล้วเนี่ยก็ไปดูกันเลยดีกว่าครับเปิดตัวแบรนด์ใหม่ของแ a c คคอร์ o r t กับ u n l e a s h e น e นอ r i n ีดรเพิ่มโฟกัสว,ว่องไวรีเฟรชสดชื่นกับ3รสชาติสับประรดบลูเบอร์รีร่เลมอนและรสพีชมีทั้งแบบกระปุกและซองหาซื้อได้แล้วที่ช h อปปี้ a า a าดและเว็บไซต์ของเราลิงก์ใน e s สคริปชันเลย และตอนนี้เรามีโปรเปิดตัวด้วยซื้อ3ซองเหลือแค่79บาทและ3กระปุกแค่2 9 9 9บาทเท่านั้นรีบเลยก่อนที่จะหมดโปรโมชั่นนะครับโดยดราม่าทั้งหมดทั้งมวลท,ที่เกิดขึ้นมันก็เริ่มขึ้นในเดือนเมษายนปี2024ที่ทาง Ubisoft และ Massive Entertainment เริ่มปล่อยข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับ Star Wars o u t l a w เกม Open World ในจัก,กรวาล Star Wars ที่ต้องบอกเลยว่าตอนที่เกมประกาศออกมาใหม่ๆในช่วงปี2023แฟนเดนตาย Star Wars หลายคนก็ฮป์กันมากม แต่หลังจากที่ UBisoft เริ่มปล่อยข้อมูลต่างๆของตัวเกมหลายคนก็รู้สึกไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่เพราะว่าราคาเกมในแต่ละแพ็คมันแพงมากที่ตั้งราคาขนาดนี้กะเอารวยเลยหรือไงดูยังไงก็ไม่ค่อยจะคุ้มตัวละครหลักของเกมก็ถูกชาวเน็ตลากขึ้นมาชกด้วยเหมือนกันเพราะหลายคนพูดเป็นเสียงเดียวกันว่ามันน่าเกลียดมากไม่มีความน่าดึงดูดทั้งที่ต้องชาวของโมเดลน่สวยมากแท้ๆนี่ก็เลยไมให้ดราม่าหนักขึ้นเรื่อยๆเพราะแฟนสตาร์วอส่วนใหญ่ก็รู้สึกแหม่และไม่โอเคกับเกมนี้เป็นอย่างมากเพราะมันไม่เคารพต้นฉบับเลยสักนิด แทมยังลามไปถึงเรื่องของสองครามโวิที่กำลังร้อนแรงอยู่ในตอนนี้อีกด้วยแทมคอมมูนิตี้แมเน e เจอร์ของเกมก็ถูกแชรว่ามีวีรกรรมเหยียดเพศและสนับสนุนโวิกแบบขั้นสุดต,ตอนนั้นใครมาด่าเกมนี้ก็คือโดนพี่คนนี้ออกมาแขวนแบบยับจนทําให้การประทานในครั้งนี้กลายเป็นหนึ่งในดราม่าเก็ที่ร้อนแรที่สุดในช่วงต้นปีกันเลยทีเดียว จานั้นในเดือนเดียวกัน Ubisoft สร้างร้ามมากครั้งใหญ่ภายในวงการเกมเพราะว่าพวกเขาตัดสินใจที่ปิดเซิร์ฟเวอร์เกม The Crew อย่างถาวรซึ่งทำให้แฟนของเกมนี้เดือดกันเป็นพิเศษเพราะว่าเกมนี้เป็นเกมโปรดที่มีฐานแฟนคลับเยอะสิ่งที่ทำให้สถานการณ์ยิ่งแย่ลงไปกว่าเดิมก็คือการที่ Ubisoft ไม่เพียงแค่ปิดเซิร์ฟเวอร์เท่านั้นแต่พวกเขายังลบเกมออกไปจากประจีของผู้เล่นและผู้เล่นก็ไม่สามารถดาวน์โหลดหรือติดตั้งเกมได้อีกต่อไปถึงแม้พวกเขาจะซื้อเกมมาก็ตามเหตุการณ์นี้ทให้ใหแฟนรู้สึกเหมือนโดนหักหล้างและเริ่มตั้ง้งงงงคาถถึสิิทขอผูบรรโภในวก กมากขึ้ดราม่าครั้งใหญ่ของ Ubisoft ก็ไม่ได้อยู่แค่นานเพราะจุดเด่มต้นของมหากสาสงคารดับชาติก็มาจากเกมภาคล่าสุดของซีรีส์ขายดีมตาตลอดกาลอย่าง Assassin's Creed Shadow ในเดือนพฤษภาคม Ubisoft ได้สร้างปัญหามากมายขึ้นมาและทําให้ชาวเน็ตทั่วโลกโดยเฉพาะกับชาวญี่ปุ่นรู้สึกไม่พอใจอย่างมาก Assassin's Creed Shadow เปิดตัวมาด้วยแนวคิดของการอ้างอิงประวัติญี่ปุ่นในยุคเซนโกคุที่เต็มไปด้วยความซับซ้อนทางการเมืองและสงครามซึ่งตัวเกมก็จะมียาสึเกะซามมไรผิวดำเป็นตัวหลักของเกมนี้ ซึ่งยูบ s o อ t ก็โดนชาวเนือจำนวนมากลากขอมาชกกันอย่างต่อเนื่องโดยพวกเขาบอกว่าเฮ้ยไอการที่ทอาทำอะไรแบบนี้มันเท่ากับบิดเบือนบริษัทบ้านเขาหรือเปล่าแถมชาวญี่ปุ่นส่วนใหญ่เขาก็บอกกันว่าตัวตนของยาสึเกะภายในบริษัทบ้านเขาจริงๆแล้วเนี่ยก็ไม่ได้เป็นซามูไรที่ยิ่งใหญ่อะไรเพราะง้นก็ช่วยเลิกสร้างความเขา้าใจผิด,ผดเกี่ยวกับวัฒนธรรมของพวกเขาให้กับคนอื่นสักทีประเดินมันก็ไม่ได้อยู่แค่ตัวเอกหลักของเกมเ,เท่านั้นเพราะในเดือนมิถุนาย,ยนยังมีเรื่องของการละเมิดลิขสิทธิ์ง,งานศิลปะ ความไม่ใส่ใจรลเระเอดของโลกภายในเกมยกตัวอย่างเช่นการออกแบบสิ่งปลูกสร้างและประเพณีในยุคนั้นมันผิดเพี้ยนไปหมดแถมยังมีอีกตั้งหลายจุดภายในเกมที่ดูไม่สมเุสมผลชาวเน็ตก็เลยตั้งคําถามกันต่อว่าเฮ้ย Ubisoft นี่พวกเองได้ทาการบ้าเกิับริษัทญี่ปุ่นมาจริงหรือเปล่าพวกเองเนี่ยจะทาเกมที่อ้างอิมพร์ติสต์บาดพอเราทั้งทีก็ช่วยตั้งใจทําหน่อยได้ไหมไม่ใช่มาทําอะไรลวกๆแถมประเด็นเรื่องของโวก็ถูกหยิบยกขึ้นมาอีกครั้งเพราะชาวเน็ตก็ตั้งคำถามกันต่อว่า oney, วทำไม Ubisoft ถึงเลืกเอกซา,กากกมูไรผิวดำมาำมปเป็นตัวลละครก ทั้งๆที่ท Assassin s อส s ิสซินคร e ยังไม่เคยมีตัวเอกเป็นคนเอเชียเลยนะซึ่งทําให้หลายคนมองว่ามันเป็นการมองข้ามความสําคัญของคนเอเชียไปซึ่งก็จริงเพราะภาคก่อนๆตัวเอกหลายคนก็จะมีความเข้ากับยุคประวัติสาสรที่เกมพยายามนำเสนอแต่ทําไมพอเป็นประเทศญี่ปุ่นซึ่งเป็นทีมที่คนรอคอยมากที่สุดกลับเป็นแบบนี้ล่ะยังมีเรื่องของ IGN และก็แมดคิมนักเขียนบทความเชื้อสายเกาหลีที่ออกมาปกป้อง UB i ี o อ t โดยเขาก็บอกว่าไอกลุ่มคนที่มันด่ากเกมนี้อ่ะมันก็แค่กำลังใช้ความหลากหลายแลกความสมเปสมผล มาเป็นข้ออ้างในการเหยียดตัวละครผิวดําก็เท่านั้นชาวญี่ปุ่นส่วนใหญ่โอเคกับเกมภาคนี้จะตายซึ่งนี่กำลัให้ดรามา่ามันใหญ่ขึ้นอีกเพราะหลายคนมองว่าคนเกาหลีอย่างเองหนักไม่มีสิทธิ์มาพูดแทนชาวญี่ปุ่นในเรื่องนี้สักหน่อยแล้วเรื่องราวมันก็มากขึ้นกว่าเดิมจนถึงขั้นมีการร้องเรียนต่อรัฐบาลญี่ปุ่นกันเลยทีเดียวก่อนหน้านี้ u b i s o ก็เคยบอกนะว่าพวกเขาได้ข้อมูลของาส s เกะมาจากศาสตราจารย์ดาวรณกรรมและวัฒนธรรมญี่ปุ่นคนหนึ่งซึ่งชาวเน็ตที่สงสัยเนี่ยก็ได้ไปขุดคุ้ยประนนก็วัต เธอคนนี้เนี่ยมีผลงานเป็นหนังสือเล่มหนึ่งที่มันเป็นเนื้อหาเกี่ยวกับความสัมพันธ์ทางเพศในยุคโบราณของญี่ปุ่นระหว่างพระสงฆ์กับเด็กชายซึ่งมันไม่ได้เกี่ยวข้องกับบริษัทยาสึเกะโดยตรงเลยนี่ก็เลยไม่ชาวเน็ตรู้สึกไม่โอเคมากๆที่ยูบีซอฟดันไปเอาข้อมูลอ้างอีกมาจากคนที่มีแนวคิดสนับสนุนการลรว่วงละเมิดผู้ยาวนอกจากนี้ยูบีซอฟยังได้มีการแปะคำไว้บนเว็บไซต์ของตัวเองว่ายาสึเกะจะปลดปล่อยญี่ปุ่นจากการกบขี่ข่มเหงซึ่งชาวเน็ตที่เข้ามาตรงนี้ก็รู้สึกอีหยังวะ เราะว่าในยุคเซนงูคุมันไม่ได้เกี่ยวอะไรเลยกับการกดขี่ประชาชนแต่มันเป็นการแย่งชิงอํานาจกันระหว่างผู้ครองแครบต่างๆชาวญี่ปุ่นก็เลยด่ากันต่อว่า u ูบีซอฟขาดความเข้าใจในปติศาสตร์และยังสร้างเนื้อเรื่องออกมามั่วซั่วอีก ยูบีซอฟก็พยายามออกมาแก้ต่างกับแฟนๆทุกคนด้วยเหมือนกันโดยการปล่อยคลิปสัมภาษณ์ผู้กำกับฝ่ายเนื้อเรื่องของตัวเกมซึ่งรวมมือกันกับ IGN อธิบายถึงแนวคิดและเนื้อเรื่องของตัวเกมโดยพวกเขาประเน็นย้ำว่าการสร้างเนื้อเรื่องภายในเกมมาเป็นการผสมผสานบริษทัท์กับเรื่องแต่งเข้าไปเพื่อเติมเต็มช่องว่างแต่ดูเหมือนว่าข่าวในของเขาจะไม่ได้ผลสักเท่าไหร่เพราะแฟนๆก็รวมแรงร่วมใจกันถล่มกดดิสไลค์ใส่คลิปนี้พร้อมกับคอมเมนต์ด่ากันอีกเพียบ ผู้กำกับพยายามยืนยันว่าทุกอย่างในเกมนั้นได้ผ่านการปรึกษากับนักประวัาิาและผู้เชี่ยวชาญมาได้จริงแต่ชาวเน็ตโดยเฉพาะคนญี่ปุ่นก็ยังคงไม่พอใจเพราะพวกเขามองว่าคำชี้แจงของพวกนี้เนี่ยมันฟังไม่ขึ้นและก็ยิ่งแสดงให้พวกเขาได้เห็นว่าทีมพัฒนาไม่ได้เข้าใจหรือเขารกบระัติา์าของญี่ปุ่นเลยแม้แต่นิดเดียวต่อไปก็คือประเด็นของโทมัสล็อกลีซึ่งของเขาเป็นคนที่เขียนหนังสือเกี่ยวกับประัติา์ของยาสึเกะเขาคนนี้ถูกชาวเน็ตขุดเจอว่าเขาไปแก้ไขข้อมูลในวิกิ 2015, พีเดีย ตัวเองเกี่ยวกับยาสึเกะ ทำให้เกิดความเข้าใจผิดในระดับนานาชาติหลายคนก็เลยเชื่อว่าเกมแอสซิสต์ฟรีชารดก็น่าจะได้ข้อมูลมาจากตรงนี้แน่ๆชาวญี่ปุ่นก็ยิ่งเดือดกันหนักมากขึ้นไปอีกเพราะพวกเขาไปเจอว่าเนื้อหาในเวอร์ชั่นภาษาอังกฤษของหนังสือเล่มนี้บอกเอาไว้ว่าคนญี่ปุ่นเป็นพวกนิยมครอบครองทาสผิวดำซึ่งถูกตัดออกไปในเวอร์ชันญี่ปุ่นแถมตอนนี้เจ้าตัวที่เป็นต้นเรื่องก็ได้หายวับไปกับตาติดต่ออะไรไม่ได้จากนั้น u b i s o อ t ก็โดนชกอีกรอบคราวนี้คือเรื่องของตุ๊ก,กตาเกชาที่ใช้คุยแทนคลุยญี่ปุนใ งาน J จปนเอ p กซ์โปและดาบของยาสึเกะที่ดันถูกจับโปสได้ว่าเป็นดาจํำลองจากโซโรอนิเมะชื่อดังอย่างวันพีซยูบีซอฟก็เลยโดนถล่มว่าไม่รู้จักแยกแยะวัฒนธรรมของจีนกับญี่ปุ่นแถมยังมักง่ายแบบสุดๆจากนั้นในเดือนกรกฎาคมยูบีซอฟก็ยังหนีพ้นดรามา่าเมื่อชาวญี่ปุ่นเริ่มรวมตัวกันยื่นคำร้องไปยังรัฐบาลหลายหน่วยงานเพื่อเรียกร้องให้ตรวจสอบอย่างจริงจังเพราะพวกเขามองว่าเกมนี้บิดเบือนปรัิศาและวัฒนธรรมญี่ปุ่นได้แบบน่าเกลียดสุดๆพวกเขามองว่า เกมนี้อาจทําให้เด็กๆได้รับข้อมูลผิดเกี่ยวกับเรื่องราวในอดีตของประเทศตัวเองได้และยังห่วงว่าความเข้าใจผิดนี้อาจจะกลายเป็นปัญหาดับชาติจุดนี้ก็เลยเป็นกระแสกดดัน Ubis ซอ t หนักขึ้นโดยเฉพาะโทมัสล็อกลีนักเขียนที่โดนล่าเข้าไปประเด็นเพราะหนังสือของเขาถูกใช้เป็นแหล่งข้อมูลอ้างอิงล่าสุดมหาวิทยาลัยที่เขาสังกัดอยู่ก็ลบชื่อของเขาออกจากระบบเรียบร้อยแล้วทำเอาคนสงสัยกันไปอีกว่าเขาโดนไล่ออกด้วยหรือเปล่า ถึงแม้ยูบีซอฟจเจอกมาถแถลงขอโทษโดยพูดว่าเกมนี้เป็นเรื่องสมมุติที่ได้แรงบันดาลใจจากบริษัทและไม่ได้ตั้งใจบิดเบือนอะไรทั้งนั้นแต่คําขอโทษนี้ชาวเด็ดก็บอกว่าพวกเองแค่พูดไปงั้นแหละไม่ได้ตั้งใจจะแก้ไขอะไรหรอกเพราะเราก็ยังเห็นว่ายูบีซอฟยังคงตั้งใจที่จะยาสุเกะเป็นตัวเอกเหมือนเดิม เรื่องราวมันก็ไม่จบอยู่แค่นั้นเพราะว่า Ubisoft ต้องมันจะกับเป็นหนึ่งมรสุมจากเกม Star Wars l a w อที่เปิดตัวมาพร้อมกับปัญหาที่ตามมาไม่หยุดพอเข้าสู่เดือนกรกฎาคมเกม Star Wars l a w ซึ่งอยู่บี t อตั้งความหวังเอาไว้ว่ามันจะช่วยกระตุ้นรายได้ให้กับบริษัทแต่ความเป็นจริงดันร้ายแรงยิ่งกว่านั้นเพราะพวกเขาต้องเจอกักบกระแสดราม่าในหลายประเด็น อย่างแรกเลยก็คือถึงแม้ตัวเกมจะมีเรื่องราที่น่าสนใจแต่ดันมีราคาเริ่มต้นที่สูงและก็ยังมีการล็อกเนื้อหาบางส่วนเอาไว้ซื้อเพิ่มผ่านซีซั่นพาสทำเอาเกมเมอร์หลายคนไม่พอใจเพราะพวกเขาคิดว่ากาลังถูกบังคับให้จ่ายเงินเพิ่มเพื่อเข้าถึงสิ่งที่ควรมีในเกมตั้งแต่แรก ความไม่พอใจในส่วนนี้ก็ยิ่งเพิ่มมากขึ้นในเดือนสิงหาคมเพราะว่วา Ubisoft ดันถูกชาวเน็ตจับโป้ได้อีกว่ามีการใช้บทในโซเชียลมีเดียสร้างกระแสปโปรโมทปลอม,ลอมโดยมีบัญชีผู้ใช้งานปริศนาจำนวนมากที่ดูคล้ายกาันออกมาโพสชื่นชมเกมพวกเขาแบบเวอร์วังอลังการทำเอาชาวเน็ตตั้งคำถามว่า Ubisoft กำลังพยายามหลอกตาลูกค,ค้าตัวเองและให้ความสัมคัญกับภาพลักษณ์และความนิยมปลอมมากกว่าการพัฒนาคุณภาพของเกมจริงทำแบบนี้เนี่ยมันไม่ดีเลยนะ Star Wars l a w ก็มีกำหนดวางจำหน่ายในช่วงปลายเดือนสิง แต่กระแสเกมก็ยังไม่ได้ดีขึ้นถึงแม้ว่าจะมีการส่งเกมให้กับสื่อใหญ่ได้ลองเล่นและรีวิวล่วงหน้าแถมยังถูกบาสํานักวิจารเกมนี้ออกมาได้อย่างแรงมากจนแทบไม่เหลือชิ้นดีพอเข้าสู่ช่วงปลายเดือนสิงหาคมเกม Star Wars t l a w ก็เปิดให้ผู้ซื้อแพ็กพิเศษได้เข้ามาเล่นก่อนแต่ปัญหาก็ยังคงตามมาไม่หยุดเมือ่อ Ubisoft ปล่อยอัปเดตแพทขนาด8.5กิกสำหรับเวอร์ชัน PS5 โดยเพิ่มโหมด40 FPS และก็แก้บัคบางส่วนซึ่งผู้เล่นหลายคนก็คาดหวังว่ามันจะช่วยะดประสบการณ์การเล่นให้ดีขึ้น แต่ผลที่ได้มันกลับตรงกันข้ามเพราะแพทนี้เนี่ยทาให้เซฟเกมเสียหายบางคนไม่สามารถเล่นต่อได้หรือไม่ก็ติดอยู่ในพื้นที่เกมตัวต้องเริ่มใหม่ Ubisoft พยายามแก้ปัญหาโดยนผู้เล่นเริ่มเล่นเกมใหม่ผู้เล่นก็มองว่าเองจะพูดแบบนี้ได้ยังไงแบบนี้มันได้ความรับผิดชอบชัดทั้งที่ปัญหาเนี่ยมันเกิดจากฟิวของเองด้วยซ้ํา ยิ่งคนที่จ่ายเงินเพื่อซื้อแพ็กโกเอดิชันและก็เดลูส์เอดิชันที่มีราคาสูงก็เดือดกันมากเพราะพวกเขาคาดหวังประสบการณ์ที่ราบรื่นตั้งแต่ช่วงเอรีแอเซนแต่กลับต้องมาเจอปัญหาอะไรแบบนี้สถานการณ์ในบ้านเราก็ไม่ได้ตากกา่างกันเมื่อพีเบร์ิเฟอร์สตรีเมอร์ชื่อดังของไทยได้ลองเล่นเกมนี้ในไลฟ์สตรีมของตัวเองในวันที่1ส,ส,สิงหาคมแต่หลังจากที่พี่เขาเล่นไปได้เพียงแค่หนึ่งชั่วโมงเท่านั้นขเขาก็ประกาศเลิกเล่นเกมนี้เพราะมันน่าผิดหวังมากถึงกลบั่ออกมาเลยว่าจะไม่เล่นเกมนี้ต่อไป จากนั้นนักวิเคราะห์จาก Financial Time s คาดการว่า Star Wars Outlaw จะมียอดขายเพียง5ล้านชุดซึ่งมันต่ำกว่าที่ Ubisoft คาดหวังเอาไว้ที่8ล้านชุดโดยรายได้ของพวกเขาก็อยู่ที่ราว5.3ล้านดอลลาร์ซึ่งถือว่าน้อยมากเมื่อเทียบกับต้นทุนและค่าลิสธินจาก Disney ที่มีราคาสูงในขณะเดียวกัน Ubisoft ก็เดินหันไปวางพึ่งกับเกมแอ s s ัสซิน e ซึ่งมีกำหนดวางจำหน่ายในเดือนพฤศจิก,กายน เพื่อกอบผู้สานการทางการเงินแต่ดูว่าทั้งสองเกมนี้จะต้องเผชิญกับดราม่าที่คล้ายๆกันโดยเฉพาะยอดพรีออเดอร์ที่ต่ำติดดินทั้ง2เกมจึงกลายเป็นเครื่องชีวะอนาคตของ Ubisoft ไปแล้วถ้าเกิดยอดขายไม่ไป,ไปตามเป้านี่อาจจะส่งผลกระทบต่อสถานการณ์ทางการเงินของบริษทัทที่กำลังเผชิญปัญหารายได้ลดลงและราคาหุ้นที่ตกต่ำที่สุดในรอบ10ปีพูดง่ายๆก็คือสถานการณ์ตอนนี้เริ่มยำแย่ลงเรื่อยๆดราม่าของ Assassin's Creed Shadow ลากยาวมาถึงเดือนกันยายน โดย UBS ต้องเจอปัญหาหนักอีกรอกราคาหุ้นร่วง12%เหลือเพียงแค่2.58ดอลลาร์ต่อหุ้นซึ่งมันลดลงถึง90%จากในปี2021โดยมาจากผลประกอบการที่ย่ำแย่และเกมหลายเกมที่ไม่ประสบความสำเร็จทั้งหมดทั้งมวล็ยิ่งเพิ่มความกังวลให้ผู้ถือหุ้นถึงคั้นมีการส่งจดหมายร้องเรียนให้เปลี่ยนผู้บริหารหรือขายบริษัททิ้งไปเลยทีเดียว ในเดือนสิงหาคม Ubisoft ต้องเจอก,กับดราม่าอีกครั้งเมื่อมีการค้นพบว่าหนึ่งในคอนเซปต์อาร์ตของ Assassin's c r ิน d Shadow มีการใช้ภาพของสมาคมพลปืนไฟเซคิงาฮาระในญี่ปุ่นโดยไม่รับอนุญาตเรื่องนี้ทำให้ Ubisoft ถูกวิจารณ์อย่างหนักและแม้ Ubisoft j 8จะออกมาขอโทษและยืนยันว่าจะไม่ใช้ภาพดังกล่าวในอนาคต แต่ปัญหาก็ไม่ได้จบลงง่ายๆซึ่งสมาคมดังกล่าวก็เรียกร้องขอให้ยูบ s ซอฟถอดภาพพวกนี้ออกไปจากหนังสืออาร์ตบุ๊กที่แถมมากับชุดคอเลกเตอร์เอดิชันแต่ Ubisoft ก็แจ้งว่าพวกเขาไม่สามารถแก้ไขในส่วนนี้ได้เพราะหนังสือเนี่ยถูกตีพิมพ์ไปแล้ว ทางฝ่ายของสมาคมก็พยายามขอความช่วยเหลือจากสควอ n น็คซึ่งเป็นผู้จัดจำหน่ายในประเทศญี่ปุน่นแต่สควอน็คเองก็ยืนยันว่าปัญหานี้ต้องให้ u ูบีซอฟเป็นคนจัดการพวกเขาทำอะไรไม่ได้ชาวเน็ตญี่ปุ่นก็เลยแนะนำให้สมาคมเริ่มดำเนินการทางกฎหมายแต่สมาคมก็เลยจะไม่ทำอะไรเพราะพวกเขามีทรัพยากรเพียงพอที่จะต่อสู้กับยูบีซอฟนั่นเอง แถมก่อนหน้านี้ UB o f t ก็เคยออกมบอกว่า Assassin's Creed Shadow จะใช้เวลาพัฒนาถึง4ปีซึ่งพวกเขาก็บอกว่าอยากจะสร้างโลกภายในเกมออกมาสมจริงที่สุดต,ตั้งแต่การออกแบบสิ่งก่อสร้างต่างๆในยุคโบราณและบรรยากาศของประเทศญี่ปุ่นในยุคศักดินาแต่ชาวเน็ตที่ได้ฟังก็ถึงกับยิ้มมุมปากเพราะพวกเขายังจะผิดเกมนี้ได้อีกหลายอย่าง ซึ่งมันก็วกกลับมาที่ตัวละครยาสึกเกะเหมือนเดิมผู้เล่นหลายคนก็ยังมองว่าทีมพัฒนาเน้นแนวคิดดีไอมากเกินไปจนทิ้งความสมจริงในหลายๆส่วนซึ่งมันย้อนแย้งกับสิ่งที่ Ubisoft เคยบอกเอาไว้ตัวอย่างเกม w ว r ล d t เทรลเลอร์ที่ Ubisoft ปล่อยออกมาในวันที่2กันยายนก็โดนชาวเน็ตทัวลงยับดิสไลค์ก็พุ่งแบบถล่มทลายเพราะพวกเขามองว่าการบิดเบือนและการนำเสนอที่ไม่เคารพปริเพณของญี่ปุ่นเพียบซึ่งพวกเขายอมรับไม่ได้ ถึงแม้ว่า Ubisoft จะบอกว่าพวกเราได้ร่วมมือกับผู้เชี่ยวชาญเลยนะแต่จากที่เราฟังๆมาก,ก็จะเห็นได้ชัดว่าในสายตาของชาวเกมเมอร์แล้วกลุ่มผู้เชี่ยวชาญที่ Ubisoft พูดถึงมันไม่มีสักคนเลยที่มันน่าเชื่อถือเพียงพอ ยิ่งไปกว่านั้นยูบีซอฟเป็นตวสงสัยอีกว่ามีการใช้บอร์ดเพื่อโปรโมทเกมของตัวเองบนโลกออนไลน์ซึ่งหลักฐานมันก็มาจากชาวเน็ตและยูทูบเบอร์ชื่อดังอย่างแอสมอนโกที่ออกมาชี้เห็นว่ามีบัญชีปลอมจำนวนมากที่อวยเกมของยูบีซอฟแบบเวอร์ว่างแถมยังได้ยอดไลค์ที่มากจนผิดปกติทำให้ความนะ่าเชื่อของยูบีซอฟตกต่ำลงไปอีกซึ่งตอนนี้คอมเมนต์ที่อวยเนี่ยก็ถูกลบไปเป็นที่เรียบร้อย อยู่กันยาวๆเพราะว่า Ubisoft อยังต้องเจอกับปัญหาใหม่จากโครงการฝึกอบรมนักพัฒนาเกมรุ่นใหม่ของพวกเขาที่เปิดรับสมัครเฉพาะผู้หญิงและกลุ่ม LGBTQ+ โดยไม่เปิดโอกาสให้ชายแท้เข้าร่วมเลยแม้แต่คนเดียวซึ่งโครงการนี้ก็ถูกวิจัยกันอย่างหนักเลยว่านี่มันเป็นการเลือกปฏิบัติชัดๆนบอกว่าเท่าเทียมไงล่ะ เรื่องนี้ยิ่งบานปลายกมืถูกพูดถึงในช่อง l e g a l m i n d s e t บน YouTube โดยมีการตั้งข้อสังเกตว่าอาจเข้าข่ายผิดกฎหมายได้นะคล้ายกับกรณีที่ดิสนียเคยโดนฟ้องแบบนี้มาก่อนซึ่งหลายคนก็มองว่าวิธีนี้ไม่ช่วยสร้างความหลากหลายเลยแต่มันจะสร้างความขัดแย้งในวงการเกมแทนในช่วงเดือนตุลาคม y o u t u b บอชาวแคนาดาที่ใช้ชื่อว่า Endymion เดืออกมาเปิดเผยข้อมูลที่เขาอ้างว่าได้มาจากพนักง,งาน Ubisoft ซึ่งคือมีทั้งเรื่องของเกมเรือทงพวกเขารวมไปถึงปัญหามากมายภายในเกมสำหรับ Star Wars o u t l a w Ubisoft ตั้งเป้าให้เกมนี้ยิ่งใหญ่ขึ้นไปอีกขัน้นเทียบชั้นกับ Red Dead Redemption 2 ถึงขั้นเรียกเกมนี้ว่า red dead star wars กันเลยทีเดียวแถมในระหว่างการพัฒนาก็มีข้อมูลแชร์ว่าตัวละครของพวกเขาถูกปรับเปลี่ยนรูปลักษณ์หลายครั้งจนดูปแปลกขนาดนี้เพราะว่าอยู่บีซอต้องการให้เอถอสะท้อนถึงเชื้อชาติที่หลากหลายจนผลลัพธ์ออกมาได้แบบไม่น่าพอใจสำหรับเกมเมอร์ส่วน n s c r ิน d ร h ชาโดตอนนี้ถูกประกาศเลื่อนวันจำหน่ายจากพิจิกาย,ยนเป็นเดือนกุมาภาพันธ์2025แทน เพราะยอดพรีออเดอร์ต่ำมากอยู่แค่7%เท่านั้นนอกจากนี้ตัวเอกของเกมถูกเปลี่ยนจากผู้ชายชาติญี่ปุ่นให้กลายเป็นยาสึเกะตั้งแต่ในปี2020แล้วโดวยพวกเขาตั้งใจทำให้มันตรงกับกระแส Black Lives Matter นั่นเองข้อมูลยังบอกว่าการขาดทุนหนักที่สุดของ Ubisoft นั้นเมื่อจาก Squid b o n e เกมเรือโจรสลัดที่ใช้เวลาพัฒนาเกือบ10ปีและใช้เงินไปนมากกว่า650-850ล้านเหรียญ ซึ่งในขณะเดียวกันวัฒนธรรมการทำงานในบริษัทก็ดูจะมีปัญหาไม่ว่าจะเป็นการแบ่งฝ่ายตามแนวคิดวอกและการขาดบุคลากรที่มีความสามารถจนต้องจ้างเอาซอสจากภายนอกเพื่อพัฒนาเกมอีกด้วยสถานก,การณ์ของ Ubisoft ก็ร้อนแรงขึ้นเมื่อเหล่านักลงทุนเริ่มกดดันให้ขายกิจการให้กับ Tencent ไปซะหลังจากที่ราคาหุ้นดิ่งร่วงหนักในรอบ10ปีจากความล้มเหลวของเกมหลายเกมด้วยกัน ในอีกด้านหนึ่งสเตวีชัสซาผู้อำนวยการฝ่ายการสร้างรายได้ของ Ubisoft ที่ไม่รู้ว่าไปเดือดมาจากไหนจูจๆก,ก็โพสต์ด่าเกมเมอร์ทุกคนที่เข้ามาถล่มบริษัทของเขาคนกาลังลําบากแทนที่จะช่วยสนับสนุนกันมาตามด่าซ้ําเติมกันแบบนี้ทำไมรู้ไหมว่าสร้างเกมแต่ละเกมมันยากแค่ไหน แต่โพสต์ของเขาก็โดนทัวลงยับจนต้องลบโพสต์ทิ้งอย่างรวดเร็วซึ่งชาวเน็ตก็พูดไปเสียงเดียวกันว่า Ubisoft ควรจะโทษตัวเองมากกว่าที่ทําให้เกมอะไรไม่ร่วงมา,จากจะมาโทษลูกค้าตัวเองแบบนี้มันใช้ได้ที่ไหนกันเรียกได้ว่าด่ากันไม่หยุดพอเข้าสู่เดือนพฤศจิกาย,ยน Ubisoft ก็ยังคงเดินหน้าพยายามกู้ชื่อเสียงของตัวเองแบบสุดตัวซึ่งสี่โอกอ็ออกมาย้ำว่าเป้าหมายหลักของพวกเขาคือการพาบริษัทกลับไปสู่ยุคทองให้ได้โดยพวกเขาดึงพนักง,งานเก่าหลายร้อยคนกลับมาช่วยงาน วางให้ประสบการณ์ที่ผ่านมาช่วยพวกเขาพัฒนาผลงานออกมาได้มาร์คอเล็กซิสโคเต้ซึ่งเป็นหัวหน้าทีมพัฒนาก็พูดถึงทิศทางใหม่ของซีรีส์โดยเขาบอกว่าทีมจะให้ความสำคัญกับบริษัทมากขึ้นและปรับเนื้อเรื่องยุคปัจจุบันให้มาช่วยเสริมเรื่องในอดีแทนไม่ใช่ทําให้มันดูดรอปลงไปสําหรับภาคชา์โดเขาก็อธิบายว่าที่มีความตั้งใจจะสํารวจเด็นลึกๆอย่างเรื่องของอิสรภาพและตัวตนผ่านตัวละครอย่างยาสึเกะซามูไรผิวดานินจาสามนาโอเอซึ่งเป็นการผสมผสานระหว่างบริษัทจริงงกกับเรื่อแ ถึงแม้ว่าพวกเขาจะถูกด่าหนักมากว่าไม่เคารบบริษัทแต่เขาก็ยืนยันว่าตัวละครพวกนี้จะสามารถสะท้อนมุมมองที่หลากหลายและความซับซ้อนในยุคนั้นออกมาได้อย่างดีเขายังบอกอีกว่าตอนนี้ทีมงานเองก็กําลังลําบากมากๆต้องเจอคําด่ามากมายจากข้อมูลที่บิดเบือนและการโจมตีอย่างรุนแรงที่พวกเขาไม่สมควรจะได้รับโคเต้บอกว่าสิ่งที่เกิดขึ้นมันส่งผลต่อการกจัดของทีมงาน แต่พวกเขาก็จะไม่ปล่อยให้คำวิจารณ์พวกนี้มาขัดขวางในสิ่งที่พวกเขาเชื่อและจะยังคงยืนหยัดเดินหน้าสร้างเกมนี้ต่อไปเพื่อแสดงให้ถึงความหลากหลายและความงดงามของโลกใบนี้พร้อมกับย้ำว่าความคิดสร้างสรรค์น,นี้แหละคือพลังสำคัญที่เชื่อมโยงคนเข้าด้วยกันและ Ubisoft จะยังคงยึดมั่นในสิ่งนี้ต่อไป ในช่วงเดือนเดียวกันก็มีเรื่องใมาให้พูดถึงอีกแล้วเมื่อมีข่าวลือว่าระบบ Battle Pass จะถูกเพิ่มเข้ามาใน Assassin's Creed Shadow พอข่าวนี้ลุดออกมาชาวเน็ตก็ไม่พอใจกันอีกเพราะหลายคนมองว่าการเพิ่มระบบ Battle Pass เข้ามาอาจทำให้เกมขาดความสนุกไปพวกเขาต้องใช้เวลาเล่นที่นานมากและอาจเปิดโอกาสให้ Ubisoft หันกลับมาใช้วิธีหาเงินแบบเดิมๆอย่างที่เคยโดนด่าใน Odyssey ซึ่งเคยถูกมองว่าเอาเปรียบผู้เล่น ทาง Ubisoft เองก็ออกมาตอบกลับรวดเร็วว่าว่าเฮ้ยรางวัลใน Battle Pass มันฟรีหมดเลยนะไม่ต้องเสียเงินแต่ถึงจะพูดแบบนั้นชาวเน็ตหลายคนเนี่ยก็ยังไม่ไว้ใจเท่าไ่เพราะชื่อเสียงของ Ubisoft ในเรื่องนี้เนี่ยมันไม่ค่อยดีนักกันนะ จากนั้นในเดือนพฤศจิก,กายน u b i s ซอฟก็ต้องเผชิญกับปัญหาหนักอีกครั้งเมื่อมีเกมเมอร์2คนที่ใช้ชื่อว่า Matthew Castle และก็ Alan l i วตัดสินใจยื่นฟ้องบริษัทพวกเขาในศาลแคลิฟอร์เนียโดยพวกเขาอ้างว่าการปิดเซิร์ฟเวอร์ของเดือครูในช่วงเดือนเมษายนที่ผ่านมาถือเป็นการละเมิดสิทธิของผู้บริโภคทั้งสองเปรยียบเทียบสถานการณ์นี้ว่าเหมือนซื้อเครื่องพิณบอลมาเก็บไว้ที่บ้านแต่วันหนึ่งบริษัทผู้ผลิตกลับเดินเข้ามาในบ้านเอาเครื่องออกไปและทําลายมันทั้งๆที่พวกเขาก็ซื้อมันมาแล้วและควรจะเป็นเจ้าของมันความรู้ส สุทนี้สะท้อนถึงสิ่งที่ผู้เล่นจำนวนมากประสบหลังจาก Ubisoft ตัดสินใจปิดเซิร์ฟเวอร์และลบเกมออกจากบัญชีผู้เล่นแม้แต่ในโหมด Single Player ก็ไม่เหลือเอาไว้ผู้ฟ้องร้องอธิบายว่าผู้เล่นอย่างพวกเขาถูกทําให้เข้าใจผิดเกี่ยวกับการซื้อเกมว่าสิ่งที่พวกเขาซื้อไปนั้นมันไม่ใช่เกมที่เป็นของพวกเขาจริงๆแต่เป็นเพียงสิทธิ์ในการเข้าถึงที่ Ubisoft สามารถยกเลิกได้ทุกเมื่อ นอกจากนี้ยังกล่าวหาว่า Ubisoft บิดเบือนข้อมูลในบัรจภัณฑ์ของเกมที่ทำให้ผู้เล่นเชื่อว,ว่าโหมดออฟไลน์จะไม่ได้ผลกระทบจากการปิดเซิร์ฟเวอร์ทั้งที่จริงแล้วก็เล่นไม่ได้เหมือนกันซึ่งข้อกล่าวหาหลักๆของการฟ้องร้องในครั้งนี้ก็ครอบคลุมไปถึงการละเมิกดกฎหมายคุ้มครองผู้บริโภคการโฆษณาอันเป็นเท็จและการหลอกลวงผู้บริโภคโดยมีเป้าหมายเพื่อเรียกร้องความยุติธรรมให้กับผู้เล่นที่ได้ผลกระทบจากการการะทำของ Ubisoft ในช่วงเวลาที่ผ่านมามาถึงเดือนธันวาคมกันแล้วซึ่ง Ubisoft เองเก็ยังหนี ผลดรามา่าเมื่อมีผู้เชี่ยวชาญในวงการเกียววิเคราะห์ว่าบริษัทพวกเขาอาจต้องออกจากตลาดหลักทรัพย์และกลายเป็นบริษัทเอกชนไปแทนเขายังบอกด้วยว่า Ubisoft อาจต้องขายลิขสิทธิ์เกมเรืรธโทนดังๆที่ตัวเองมีออกไปทีละเกมเพราะมันจะได้ราคาดีกว่าการขายบริษัททั้งหมดแบบรวดเดียวหุ้นของ Ubisoft ที่ตกลงอย่างมากจาก28.19ดอลลาร์เหลือแค่1 2 3 0ดอลลาร์เท่านั้น ส่งผลทําให้บริษัทตอนนี้ตกอยู่ในสถานการณ์ที่สูมเสียงมากที่ถูกซื้อกิจการโดยเทนเซนถือเป็นหนึ่งในบริษัทที่อาจสนใจและเข้ามาซื้อก็ได้ ยิ่งไปกว่านั้น Assassin's Creed Shadows ซึ่งเป็นเกมความหวังของ Ubisoft ยังต้องมาเจอผู้แข่งคนสำคัญอย่าง Ghost of Youther ของค่าย Sony อีกด้วยซึ่งหลายคนก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่ายังไงก็ไม่น่ารอดแถมผู้เชี่ยวชาญยังบ่อยว่าที่ Ubisoft มีปัญหาภายในบริษัทมากมายขนาดนี้มันก็เพราะพวกเขายังคงยึดติดกับแนวทานนงเดิมๆที่พวกเขาไม่เข้ากับยุคสมัยยังไงล่ะเขาคิดว่าถ้าเกิด Ubisoft จะไม่ปรับตัวและยังปล่อยสถานการณ์เป็นแบบนี้ต่อไปพวกเขาก็อาจเสียทั้งผู้เล่นและนักลงทุนของตัวเองไปมากกว่านี้ จากประเด็นทั้งหมดที่เกิดขึ้นตั้งแต่ต้นไปจนถึงตอนนี้ยูบีซอฟต้องเผชิญกับกระแสต,ต่อต้านและความล้มเหลวในหลายๆด้านตั้งแต่การเปิดตัวเกมที่ไม่ประสบความสาเร็จและตอนนี้พวกเขาก็มีปัญหาเพิ่มเติมที่ใหญ่ยิ่งกว่าเดิมนั่นคือหนี้สินก้อนโตและการบริหารจัดการที่ย่ำแย่ตอนนี้หนี้สินสะสมข,ของบริษัทพุ่งสูงถึง1 4พันล้านยูโรหรือราวๆ53,900ล้านบาทซึ่งสาเหตุหลักๆนั้นก็มาจากการลงทุนจำนวนมหาศาลในเกมฟอร์มยักษ์ของพวกเขาไม่ว่าจะเป็น Star War Outlaw s k u l l and Bone, a ว a t a r f r o n t ียออฟแพนโดราเอ็กเดฟิแอนซึ่งทุกเกมที่พูดถึงทั้งหมดนี้ก็คือเจ๋งทุกอ่านขาดทุนย่อยยับเละเทะไม่มีชิ้นดีแต่ปัญหามันก็ไม่ได้หยุดแค่นั้น เพราะว่าตอนนี้บริษัทกําลังขาดสภาพคล่องทางการเงินจนหุ้นตกอย่างหนักและถูกดาวเกรดความน่าเชื่อถือทางการเงินลงไปถึงจุดระดับสูงเสี่ยงต่อ,อการล้มละลายแล้วขนาดเทนเซนคนที่เคยพูดว่าเนี่ยตัวเ็มที่จะเข้ามาเทคโอเวอร์ยูบีซอฟยังไงก็ต้องเป็นเทนเซน์แน่นอนตอนนี้แม้แต่เทนเซนก็เริ่มไม่แน่ใจแล้วว่าพวกเขาเนี่ยจะซื้อดีไหมเพราะว่าสถานาการณ์ตอนนี้ของบริษัทย่าแย่จนเกินไปซื้อไปแล้วก็อาจจะไม่คุ้มทุนดังนั้นทางรอดเดีวยวของยูบ s ซอฟก็อาจจะตกไปอยู่ที่เกมแอสซิัวินปีหน้า ถ้าเกิดว่าเจ้าเกมนี้สามารถสร้างยอดขายจนถล่มภาราชนิดที่ว่ามาแรงแซงทางโคง้งและเรียกคื้นความน่าเชื่อถือจากเกมเมอร์ได้บริษัทก็จะพลิกสถาการณ์กลับคืนมาได้อีกครั้ง หลังจากที่ยูบีซอฟต้องเผชิญกับปัญหาทางการเงินและความเสี่ยงที่จะล้มละลายพวกเขาก็ยังสร้างประเด็นใหม่ขึ้นมาอีกด้วยอย่างการประกาศเปิดตัวเกมใหม่อย่างเร m มนตัวละครขวัญใจแฟนหลายคนพร้อมกับการก้าวเข้าสู่โลกของ NFT อย่างเป็นทางการซึ่งมันก็กลายไปได้รื่ทำให้เกมเมอร์หลายคนรู้สึกไม่พอใจทันทีต้องรู้ก่อนว่าเร m มนนั้นถือเป็นตัวละครในตำนานที่แฟนเกมหลายคนรู้สึกรักและก็ผูกพันแต่การนําเขามาเชื่อมโยงกับโลกของ NFT ซึ่งเป็นเทคโนโลยีที่ถูกมองว่าเน้นการหาเงินมากกว่าการสร้างคุณค่าให้กับวิดีโอเกม ทำให้แฟนๆรู้สึกผิดหวังเพราะหลายคนก็บอกว่าเรมันสมควรได้รับสิ่งที่ดีกว่านี้ไม่ใช่กลายมาเป็นตัวแทนของสิ่งที่พวกเขาไม่อยากสนับสนุนซึ่งการตัดใจในครั้งนี้ของ Ubisoft ได้จุดกระแสด,ดราม่าขึ้นมาภายในหมู่แฟนเกมหลายคนมองว่า Ubisoft เรืองที่จะเน้นการหาเงินในระยะสั้นจากโมเดลธุรกิจใหม่ๆแทนที่จะลงทุนกับเกมคุณภาพที่แฟนๆต้องการมาโดยตลอดมันก็เลยทำให้ความไว้วางใจผู้เล่นที่มีต่อ Ubisoft ลดลงไปอีก ในขณะที่ยูบีซอพยายามโปรโมตโครงการนี้อย่างเต็มที่โดยพวกเขาบอกว่าจะสร้างประสบการณ์ใหม่ๆให้กับผู้เล่น แต่สิ่งที่แฟนเกมอยากได้จริงๆก็คือการให้เองกลับมาทาเกมดีๆที่พวกเขารักและก็ศรัทธามาโดยตลอดตั้งแต่ในยุคแรกๆไม่ใช่มานั่งตามกระแสก,กับอะไรที่มันไม่มีความแน่นอนมองจากภาพรวมแล้ว Ubisoft ก็ยังคงตกอยู่ในช่วงที่ยากลําบากไม่ว่าจะเป็นปัญหาทางการเงินและการตัดใจที่ขัดใจแฟนๆในช่วงเวลาที่ผ่านมาถ้าเกิดพวกเขายังไม่สามารถกู้สถานการณ์หรือสร้างเกมที่ตอบโจทย์ผู้เล่นได้ปี2025ที่กำลังจะมาถึงก็อาจจะเป็นปีที่ยากลําบากยิ่งกว่านี้สำหรับบริษัทก็ได้ และนี่ก็คือบทสรุปดราม่าส่งท้ายปีที่โดดๆของ U b i s o อ t เอาไว้ซึ่งเพื่อนๆคิดว่าในปีหน้า u b i s o อ t จะออกมาเป็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์กันเอาไว้ได้ทิ้งใต้คลิปนี้เลยนะครับเหมือนเดิมหากเพื่อนชอบคลิปแบบนี้ของทางชอ่อง e เบ c ออฟ l ีสปอร์ตก็อย่าลืมกดไลคล์ s u b s c r i b e ที่สำคัญกดกระดิ่งไว้ด้วยล่ะจะได้เห็นคลิปดีๆแบบนี้ก่อนใครนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยก็ต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ